เอาละครับ หลังจากที่หยวนกับเสี่ยวฮวาออกมาจากโรงประมูลแล้วเนี่ยนะ ก็เออเหมือนยังไม่มีจุดหมายเท่าไหร่ ก็เดินไปเรื่อยๆในเมือง
ใช่ค่ะ แล้วหยวนเขาก็เปรยๆขึ้นมานะแบบว่าเออ เรามีเงินแล้วนี่ หาซื้ออุปกรณ์ดีๆ ใช้กันดีกว่าไหม อะไรทำนองนั้น
ครับ แต่เสี่ยวฮวาก็ตอบทันทีเลยแบบว่า เอ้ย ไม่ต้องหรอกมั้ง คือเธอมีสมบัติเยอะแยะเลย ให้หยวนใช้ได้สบาย
อืม ซึ่งตรงนี้หยวนเขาก็อธิบายเหตุผลนะว่าทำไมถึงไม่อยากได้ของง่าย
ๆ ใช่ใช่ ก็บอกว่าอยากพึ่งตัวเองมากกว่า อยากแบบใช้แรงตัวเองหามา ถึงแม้ว่าจริง ๆ แล้วรับของจากเสี่ยวฮวาเออมันจะง่ายกว่าเยอะเลยก็ตาม
ๆ คือเขาให้เหตุผลเชื่อมโยงไปถึงชีวิตจริงอะค่ะว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่ เขาเป็นคนพิการมาตลอด มันรู้สึกไร้ค่า ไร้พลัง
อ๋อ พอมาอยู่ในเกมมันเคลื่อนไหวได้ทำอะไรได้เอง ก็เลยอยากจะใช้ชีวิตตรงนี้ให้เต็มที่ให้มันมีความหมายด้วยตัวเองว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนอยากสัมผัสคำว่ามีชีวิตจริง ๆ จังๆอะค่ะ
แต่ก็น่าเศร้านะครับ เพราะเขาก็ยอมรับเอ่อความจริงข้อหนึ่งออกมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เขาพูดออกมาเลยว่าถึงแม้ในเกมจะดูแข็งแกร่งยังไงนะ แต่พอออกไปเอ่อโลกจริง เขาก็ยังเป็นคนเดิม เป็นคนพิการในโลกมืดๆเงียบ
โอ้โหฟังแล้วน้ำเสียงตอนนั้นคงแบบเต็มไปด้วยความเหงาความสิ้นหวังเลยสินะครับ
ๆ ค่ะ เสี่ยวฮวาเองก็รู้สึกได้ถึงตรงนั้นเลยนะคะ ถึงแม้จะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ก็รับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดลึกๆของหยวน แล้วก็คิดในใจว่าจะช่วยเขายังไงดี
แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็เดินไปเจอร้านขายอาวุธพอดี ชื่อร้านเอ่อ Dragon Armory
ค่ะ เข้าไปดูของกัน ปรากฏว่า โอ้โห ของระดับ Spirit นี่ ราคาไม่ใช่เล่น ๆ เลย
ใช่ครับ อย่างดาบกระดูกนี่ก็เอ่อสามหมื่นทอง เกราะเกล็ดกิ้งก่าเพลิงนี่ยิ่งแล้วใหญ่แปดหมื่นทอง
แล้วเงินที่หยวนเพิ่งหามาได้ ห้าร้อยสี่สิบ ทองนี่คือ
กลายเป็นเศษเงินไปเลยแบบว่าน้อยนิดมาก
เซียวฮวาก็เลยอธิบายเสริมไงคะว่า ปกติคนที่มาร้านแบบนี้ได้เนี่ย ต้องเป็นพวกลูกหลานตระกูลใหญ่ ๆ หรือไม่ก็ศิษย์สำนักดัง ๆ เท่านั้นแหละ
อ๋อ มีหน้าล่ะ ราคาถึงได้โหดขนาดนั้น พอเห็นท่าไม่ดี หยวนก็เลยตัดสินใจ เอ่อ พอดีกว่าออกจากร้านกัน
แต่ประเด็นคือตอนกำลังจะออกนี่สิคะ ดูของไปแค่สองชิ้นเอง เจ้าของร้านเป็นชายวัยกลางคน ก็พูดจาไม่ดีออกมา
พูดประมาณไหนครับ
พูดแบบดูถูกเลยค่ะว่า ไม่น่าเสียเวลาต้อนรับเลย พวกคนจนอะไรแบบเนี้ย
โอ้โห แรงเหมือนกันนะ หยวนก็คงเอ่อขมวดคิ้วเลย แต่ก็ไม่อยากมีเรื่อง
ใช่ค่ะ หยวนเนาะไม่อยากมีเรื่อง แต่เสี่ยวฮวานี่สิไม่ยอมเลยที่หยวนโดนดูถูกแบบนั้น
แล้วเธอทำยังไงครับ
เธอจัดการหยิบของในแหวนเก็บของออกมาเลยค่ะ เป็นสมบัติระดับเฮเว่นคุณภาพสูงสุดด้วยนะ ตั้งสองชิ้น
เอาออกมาโชว์ให้เจ้าของร้านดูเลย
ใช่ค่ะ โชว์ให้เห็นจะๆเลย ผลคือ
เจ้าของร้านเป็นยังไงครับ
ตาเหลือกเลยค่ะ แล้วก็ล้มตึงหมดสติไปเลย ที่เห็นเด็กตัวเล็กๆ ถือของล้ำค่าขนาดนั้น
โอ้โหสะใจเล็กๆนะเนี่ย เสี่ยวฮวาก็เก็บของเข้าแหวนตามเดิมแล้วก็เดินออกจากร้านไปเฉยๆเลย
ค่ะ เป็นการตอบโต้ที่แบบชัดเจนมาก ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แต่เจ็บ
ครับ เป็นการปกป้องหยวนในแบบของเธอจริง
หลังจากเรื่องที่ร้านอาวุธ พวกเขาก็เลยไปหาอะไรกินกันต่อที่ร้านอาหารใกล้ๆค่ะ
ๆ แล้วฉากต่อมานี่ก็เอ่อค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว คือภาพหยวนกำลังกินอาหาร
ใช่ค่ะ แต่เป็นการกินที่แบบตะกละตะกลามมาก เหมือนสัตว์ป่าหิวโซเลย
เสี่ยวฮวาก็คงตกใจน่าดู
ตกตะลึงไปเลยค่ะ แล้วหยวนเขาก็อธิบายนะ ทั้งๆที่อาหารยังเต็มปากอยู่เลยว่าแบบอดใจไม่ไหวจริงๆ
เพราะอะไรครับ
เพราะในโลกจริง หลายปีที่ผ่านมาเขาได้กินแต่ซุปเหลวๆมาตลอดค่ะ พอนึกถึงตรงนั้นน้ำตาเขาก็ไหลออกมาเลยนะ แต่ก็ยังยังกินไม่หยุด
โห เข้าใจเลยแฮะ การได้กินอาหารธรรมดาธรรมดาในเกมมาเลยกลายเป็นเรื่องที่เอ่อเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกมากๆสำหรับเขา
ใช่ค่ะ มันสะท้อนถึงความขาดแคลน ความโหยหาในชีวิตจริงของเขาออกมาทางการกินนี่แหละ
เรื่องราวตอนนี้ก็เลยจบลงตรงภาพที่หยวนยังนั่งกินอย่างเอร็ดอร่อย ปลดปล่อยความรู้สึกออกมาเต็มที่
ส่วนเสี่ยวฮัวก็มองดูเงียบๆ แล้วก็ทานอาหารของตัวเองอย่างสง่างามต่อไปตามปกติค่ะ